ครับ สวัสดีครับ อันนี้มาดู KUBOTA นะครับ ตัวนี้เป็น KUBOTA GT-3 นะครับ ตัวนี้เป็นสี่สูบนะครับ สี่สูบยี่สิบเอ็ดแรงนะครับ ตัวนี้ตามเพจนะครับ จะเป็นยี่สิบเอ็ดแรง พี เอส นะครับ นี่ครับ ตัวนี้มี roll bar มานะครับ ตัวนี้ body สวยนะครับ สีเดิม ตัวนี้มีกระบอกปรับเอียงมานะครับ ตัวนี้ไฮดรอลิกธรรมดาอยู่แล้วนะครับ อันนี้ยางดอกดีตีเส้นนะครับ ครับ ดูน็อตล้อนะครับ ครับ นี่ยางเดิมนะครับ ยางดอกดีสี่เส้นนะครับ นี่ครับตามเพจนะครับ ตัวนี้สี่สูบนะครับ ยี่สิบเอ็ด พี เอส นะครับ ครับ อันนี้ body สวยนะครับ อันนี้สีเดิมๆเลย ยางดอกดีสี่เส้น ครับ น็อตล้อครับ body ใต้เบาะไม่มีผุนะครับ ตัวนี้มี belt มานะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นของเก็บเครื่องมือครับ ช่องเก็บเครื่องมือ อ่าครับ ก็ตัวนี้เป็น slow นะครับ slow จะมี สามระดับนะครับ แล้วก็จะมีตัว C นี่คือเป็น low low นะครับ ก็จะช้ามากเลย จะมี low medium high นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตำแหน่งตัว N นี่ตำแหน่งเกียร์ว่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น low สุดครับ low low ช้าสุดนะครับ อันนี้เกียร์หลักครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ครับ เป็นเกียร์เดินหน้าครับ เกียร์ R เป็นเกียร์ถอยหลังนะครับ นี่ครับ ช่องจะเป็นตัว H นะครับ ก็จะตามตำแหน่งนี้ครับ หนึ่ง สอง ครับ อันนี้จะเป็นถอยหลัง นี่เป็นเกียร์สามครับ นี่ครับ ก็ตัวนี้ โฟร์ wheel ครับ ยกขึ้นจะเป็นขับสี่ครับ นี่ครับ ที่เป็นรูปเหมือนสามเหลี่ยมนะครับ ยกขึ้นเป็นขับสี่ อ่า ตัวนี้เป็นตัวกลับฝั่ง พี ที โอ ครับ พี ที โอ กลับฝั่งได้ซ้ายขวานะครับ พี ที โอ มีสามระดับนะครับ ช้าไวมีสามระดับ ตัวนี้ปรับหางครับ ไฮดรอลิกวางช้าวางไวนะครับ นี้เป็นเหยียบล็อกกันฟรี นี่ไฮดรอลิกด้านหลังนะครับ ตัวนี้ไฮดรอลิกเป็นธรรมดา แล้วก็ตัวนี้ครับ ปรับพวงมาลัยครับ นี่ครับ ปรับพวงมาลัยก็จะมี สามสี่ระดับครับ นี่ครับ สามระดับ ตำแหน่งกลาง ก็ตำแหน่งล่างนะครับ ครับ ยกขึ้นนะครับ แล้วก็ขึ้นลงได้เลย ตามความเหมาะสมของคนขับครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เหยียบคลัตช์สตาร์ทได้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวา แต่มีไฟหน้า ครับ ลอง พี ที โอ นะครับ พี ที โอ ตัวนี้มีสามระดับนะครับ ช้าไว นี้ปั่นกลับซ้ายครับ นี่ครับ ปั่นกลับซ้ายอยู่นะครับ เดี๋ยวลอง ปั่นขวานะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับ จะเป็นยกกลับ ยกกลับฝั่งนะครับ นี่ครับ อ่านี่ครับนี่จะปั่นกลับขวาปกตินะครับก็จะเป็นกลับซ้ายได้สามระดับกลับซ้ายกลับขวาได้สามระดับนะครับ อ่า ไฮดรอลิกหลังครับตัวนี้ก็ ขึ้นลงปกตินะครับ ไฮดรอลิกตัวนี้เป็นธรรมดานะครับ ก็อันนี้กระบอกปรับเอียงครับปรับบนรถได้เลยครับนี่ครับ ปรับตั้งผานครับปรับตัดหญ้าครับพื้นที่เอียงก็ปรับตามพื้นที่ได้เลยครับนี่ครับ นี้คันเร่งนะครับ นี่ครับ สี่สูบครับเสียงก็จะประมาณนี้นะครับนุ่มๆครับ ครับเสียงก็จะนุ่มๆไฟหน้าครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันนะครับ อ่านี่ครับ นี่ครับเครื่องยนต์เป็นสี่สูบนะครับนี่ครับตัวนี้ปั๊มชั้นเดียวนะครับพวงมาลัยธรรมดาครับพวงมาลัยธรรมดาก็ไม่ได้หนักมากนะครับนี่ครับ นี่ แล้วรถพวกนี้ครับเลี้ยววงแคบนะครับตัวค่อนข้างสั้นนะครับไม่ได้ยาวมากนะครับ นี่อันนี้เดิมๆนะครับนี่ครับ แอปเปิล ไปดูหม้อน้ำนะครับ เครื่องก็ค่อนข้างดีนะครับตัวนี้ เครื่องกำลังค่อนข้างดีนะครับไม่มีระบายนะครับตัวนี้ แผ่นเพจแผ่นอะไรอยู่ครบนะครับ พันสี่ร้อยยี่สิบสองซีซีครับซีซีก็เยอะนะครับตัวนี้ ตัวนี้ดับก็ดับที่สวิตช์กุญแจครับ ดับที่สวิตช์กุญแจได้เลย ครับก็จะเป็น KUBOTA GT-3 นะครับตัวนี้เป็นสี่สูบ ยี่สิบเอ็ดแรงครับตัวนี้เป็น โฟร์ wheel นะครับขับสองได้ขับสี่ได้นะครับ ยางดอกดีสี่เส้นครับแต่อันนี้บอดี้สวยนะครับบอดี้เดิมเลย นี้สีเดิมรอบคันนะครับก็ใช้งานมาน้อยครับอันนี้เป็นรถเก่าญี่ปุ่นนะครับ รถมือสองญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับ กระบอกหลังปรับเอียงนะครับตัวนี้ ไฮดรอลิกธรรมดานะครับนี่ครับ ก็เผื่อตรงงานท่านใดนะครับคันนี้ความกว้างอยู่ที่ล้อหลังกว้างสุดครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามเซนนะครับนี่ครับ บอดี้ค่อนข้างสวยนะครับ ไปหารถใช้งานอยู่ครับยี่สิบกว่าแรงครับตัวนี้ครับ บอดี้ก็ไม่ได้ยาวมากนะครับสั้นๆนะครับรถรุ่นใหม่ๆจะเลี้ยววงแคบได้แคบกว่าปกตินะครับนี่ครับ มี roll bar มานะครับใส่หลังคา หรือว่าเป็นปรับพับเอียงครับเดิมจะเป็นกันล้มนะครับ กันล้มจะไม่ทับคนนะครับอันนี้ ตามเดิมของเขาแล้วนะครับนี่ครับ นี่ ครับ จี ที สาม คันนี้ก็ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับ ราคานี้ไม่ไกลก็จะส่งให้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับก็ติดต่อสอบถามมาครับคุยรายละเอียดกันครับ ก็เบอร์โทรศัพท์ครับศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้าครับเป็นเบอร์โทรและเป็น ไอ ดี ไลน์นะครับ ก็สนใจไงก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ นี่ครับ หรือมาดูตัวจริงครับแถวสี่แยกไฟแดงซอยสองครับอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีเข้า Google Map ก็ได้ครับพิมพ์ว่าโอ๋ซอยเก้าลพบุรีครับจะขึ้นมาตามตำแหน่งนะครับ ครับ พี ที โอ ตัวนี้กลับฝั่งได้สามระดับนะครับ ปั่นซ้ายได้ปั่นขวาได้ครับ ซ้ายก็ไว้สลัด หญ้าสลัดเครือนะครับ ตีโรตารี่ตีตัดหญ้านะครับ ในกรณีที่ติดไม่เยอะครับสลัดออกนะครับ ครับเผื่อตรงงานท่านใดนะครับ ไปใช้ในไร่ข้าวโพดครับนี่ครับ กำลังทำงานนะครับแล้วก็ ปั่นแอร์บัสนะครับต้องการเครื่องสี่สูบนะครับกำลัง กำลังดีๆนะครับนี่ครับตัวนี้เป็นเครื่องสี่สูบนะครับ ตัวเล็กจะเป็นเครื่องสี่สูบนะครับนี่ครับ ครับเผื่อตรงงานท่านใดนะครับก็ติดต่อสอบถามนะครับขอบคุณครับ